ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ครับกลับมา พบกับการแนะนำรายละเอียดเบื้องต้นนะครับคร่าวๆของเกม HIT กันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ครับเราจะ พาทุกคนเข้าไปดูในส่วนของ โหมดท้าทายนะครับ อันนี้นะครับ ในท้าทายเนี่ยมันก็จะมีพวก PVP หรือว่าพวก วิหารต่างๆอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยครับเราจะ แยกไปดูในส่วนของ หอคอยการทดสอบแล้วก็วิหารแสงสว่าง กับวิหารเลือดกันก่อนนะครับ เพราะว่า พื้นที่นี้ครับเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่ผู้เล่น เริ่มต้นเลยนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาหาพวกไอเทมหรือว่า พวกอัญมณีต่างๆได้นะครับ ส่วนแรกนะครับไปดูกันที่หอคอยการทดสอบกันก่อนดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้าง ในหอคอยนะครับการทดสอบเราจะเห็นได้ว่า มันจะมี แบ่งออกเป็นชั้นต่างๆนะครับ นี่ ชั้นต่างๆซึ่งแต่ละชั้นถ้าเราเข้าไปจัดการเคลียร์ monster ได้นะครับ เราก็จะได้ของรางวัลเป็นพวก เพชรบ้างการ์ดอาวุธบ้างหรือว่าการ์ดอุปกรณ์มีได้เงินด้วยนะครับ ซึ่งหอคอยเนี่ยครับมันจะปลดล็อกไปตามเลเวลต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมไต่ไปได้จนถึงชั้นที่ 31 แล้วนะครับ ส่วนชั้นที่ 32 เนี่ยยังเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันต้องการตัวละครเลเวล 37 ก่อนนะครับถึงจะเข้าได้ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งก่อน นี่ เปลี่ยนตัวนี้มา หอคอยการทดสอบนี้ใช้ได้ตั้งแต่เลเวลแรกๆเลยนะครับคือเพิ่งเริ่มเล่นมาก็สามารถที่จะปลดล็อกหอคอยนี้ เข้ามาเพื่อหาไอเทมหรือว่าหาเงินนะครับ ถ้าเราเคลียร์ได้เนี่ยมันจะเป็นการง่ายต่อการช่วยเล่นในเบื้องต้นเลยนะครับ นี่ตอนนี้อยู่ชั้น 14 กำลังจะเคลียร์ชั้น 15 ครับ ถ้าชนะจะได้ทองมา 20,000 เราไปลองดูกันว่าข้างใน ด่านต่างๆมันจะเป็นยังไงครับ นี่ จริงๆแล้วในด่านครับมันก็จะเป็นพื้นที่กลมๆอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องเดินไปไหนเลยครับมีอยู่แค่เนี้ย แล้วก็เราต้องเคลียร์ monster ให้หมด นี่ จะเห็นว่าไม่ค่อยยากนะครับในช่วงแรกๆ ก็ให้เราเคลียร์ monster ไปเรื่อยๆ พอเราจัดการ monster ไปเรื่อยๆนะครับ บอสมันก็จะออกมา นี่ก็จะเป็นผู้พิทักษ์ในแต่ละชั้นชั้นต่างๆ ไม่ยากครับ แค่นี้เราก็จัดการมันได้ละ ในนี้จะไม่ได้ EXP นะครับ แต่ว่าจะได้เป็นไอเทมของรางวัลในแต่ละชั้นนั้นมา เคลียร์ไปแล้ว ทีนี้ชั้นต่อไปเนี่ยมันต้องใช้เลเวล 21 ซึ่งเรา เลเวลยังไม่ถึงนะครับ จะเห็นว่าการเคลียร์แต่ละชั้นนะครับ ดูกันง่ายๆนะครับ ให้ดูที่ระดับความยากนะครับ กับพลังโจมตีแนะนำแล้วก็ป้องกันแนะนำ ถ้าเป็นง่ายๆอย่างเงี้ยครับ ง่ายสีเขียวอย่างเงี้ยก็คือสู้ได้สบายเลยครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นยังขึ้นว่ายากอยู่ก็ให้ไปเก็บเลเวลกันก่อนนะครับ แล้วค่อยมา จัดการตรงนี้ต่อ พยายามมาเคลียร์แต่ละชั้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งช่วงแรกนี่ยิ่งจำเป็นเลยนะครับ เพราะมันจะแจกทั้งเพชรทั้งเงินแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมาให้เราได้สวมใส่นะครับ ทำให้เราเล่นดันเจียนง่ายขึ้นมากนะครับ นี่ ต่อไปไปดูในส่วนของวิหารกันบ้างครับ วิหารเนี่ยมันจะมี2อันครับ คือวิหารแสงสว่างแล้วก็อีกอันนึงวิหารความมืดไอ้วิหารแห่งเลือด แต่ละวันครับมันก็จะเปิดสลับกันไปอย่างอันนี้เปิดอันนี้อีกวันนึงเปิดอันนู้น แต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะเปิด2อันพร้อมกัน ด้านในนะครับ นี่อันนี้เป็นระดับความง่าย ด้านในมันจะมีอยู่6ด่านด้วยกัน ซึ่งในนี้ครับที่เราจะเข้ามาเนี่ยก็คือว่า เราจะมาหานะครับอัญมณีต่างๆนั่นเองครับ นี่จะเห็นว่ามีสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองนะครับ ซึ่งอัญมณีนะครับสามารถหาได้ในวิหารนะครับ นี่ แล้วก็จะมีเพื่อนนะครับให้เรากดให้เพื่อนมาช่วยสู้ได้ ถ้าเราสู้ไม่ไหว นี่เราลองเข้าไปสู้ให้ดูนะครับ หลายคนคงเห็นแล้วนะครับว่าไอเทมต่างๆเนี่ยบางอันมันจะมีรูนะครับ ไว้ใส่อัญมณีนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่รู้ว่าหาอัญมณีจากไหนก็นี่แหละครับในวิหารเนี่ยแหละครับ ทั้งสองแห่งนะครับเราก็จะมีอัญมณีต่างๆให้เราได้ เข้ามาหา การเล่นก็คล้ายๆกับในหอคอยเมื่อกี้ครับก็คือจะเป็นแผนที่กลมๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มี monster ออกมาเรื่อยๆ พอเคลียร์จนหมดครับเราก็จะต้องสู้กับบอส นี่ แรกๆนี่ง่ายมากครับ นี่จะเห็นว่าเมื่อกี้ มันจะมีอัญมณี3แบบนะครับ ซึ่งให้เรากดเลือกสุ่มการ์ดนะครับเดี๋ยวเลือกอันซ้ายดีกว่าอันขวาแล้วกัน ได้มรกตมา ได้มรกตเกรดทั่วไปมา 5 ชิ้นนะครับ นี่ในแต่ละวันก็สามารถลุยได้เนี่ยครับ 6 ด่านนะครับ พอด่าน 1 จบก็เคลียร์ด่าน 2 ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสิ่งจำเป็นที่ในแต่ละวันต้องเข้ามานะครับ เพื่อที่เราจะสะสม อัญมณีเอาไว้นะครับ เอาสำหรับไปหลอม ใส่อุปกรณ์นั่นเอง เดี๋ยวขอจบด่านนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดู ยืนเคลียร์สบายเลยครับ เป็นนักเวท เอาเพื่อนมาช่วยด้วย จบเร็วมากนะครับ บอสโผล่มาละ ตายครับ ตาย ตาย นี่แน่ ไม่ทันได้กดใช้ skill โอเค สุ่มกันต่อ อันนี้ละกัน พลอยเกตทั่วไป โอเค เนี่ยครับ ในวิหารกับหอคอยนะครับ อย่าลืมนะครับ ผู้เล่นแรกๆ ผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ ช่วงแรกๆ ต้องเข้ามานะครับ หลังจากนั้นแล้ว ควรจะต้องเข้ามาเล่นในวิหารทุกวันนะครับ เล่นให้ครบนะครับ เพื่อที่จะตามหาอัญมณี ขอเปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่ง เจอโฆษณาขึ้นมาครับ อ๋อครับ อัญมณีต่างๆนะครับ ดูกันง่ายๆก็ดูในหีบเนี่ยครับ นี่คือเหล่านี้คืออัญมณีนะครับ ที่ ไปเก็บมาได้จากในวิหารนะครับ มันก็จะแยกเป็นอัญมณีสำหรับอาวุธ แล้วก็อัญมณีสำหรับชุดเกราะ ซึ่งถ้าเราเก็บได้ เยอะๆนะครับ เราก็ต้องเอามาหลอมเพื่อที่ทำให้มันเป็นระดับ ถัดไปนะครับ นี่ มันจะใช้การหลอมก็ 5 ชิ้นนะครับ ต่อหนึ่งอย่าง ลองหลอมให้ดู มันก็จะได้เกรดดีขึ้นมา ไล่ไปเรื่อยๆครับ อย่างอันนี้ครับ มีอยู่ 4 ชิ้น กดหลอมเนี่ยครับ มันหลอมไม่ได้ มันต้องใช้อันนี้ 5 ชิ้นเพื่อที่จะหลอมเป็นเกรดฮีโร่ได้ 1 ชิ้นนั่นเองครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ สำหรับ เรื่องอัญมณี เดี๋ยวไว้โอกาสต่อไปจะมาสอนให้ทุกคนได้รู้จักเกี่ยวกับการฝังอัญมณีนะครับ ลงอาวุธแล้วก็ลงชุดเกราะ แล้วก็ไปดูเรื่องเกี่ยวกับการหลอมต่างๆด้วยนะครับ โอเคครับ ฝากไว้อีกครั้งนะครับ สำหรับในโหมดท้าทาย อย่าลืมเข้ามาเล่นในวิหารนะครับ พวกวิหาร 2 อันข้างบนนะครับ แล้วก็ทุกๆเลเวลที่เราอัปเกรดครับ อย่าลืมเข้ามาสู้ในหอคอยการทดสอบด้วย เพื่อที่จะได้รับไอเทมนะครับ ทำให้เล่นง่ายขึ้นนั่นเองครับ เอาละครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันได้ครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันครับ